พศนี้แล้วไม่มีใครล้อเรื่องใส่แว่นดำกันแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้นกมาแชร์แว่นดำที่นกใส่อยู่แล้วก็วิธีเลือกเลนส์ครับ รอบนี้นกมาเลือกแว่นที่ Glassiq นะครับ M Sphere ชั้น 2 กรอบที่เลือกก็จะเป็นกรอบวินเทจ แล้วจริงๆเลือกเลนส์ได้หลายเลนส์นะครับ เลนส์ฟิลเตอร์ที่เหมือนใส่ฟิลเตอร์ IG ในตาเป็นสี Twilight ความพิเศษของเขาก็คือเขาจะไล่เฉดสีเลยนะครับ เป็นดำชมพู เหมือนแสงพระอาทิตย์ตกตอนเย็น เลนส์เขาก็จะไม่ได้ดูดำมากนะครับทำให้แต่งตัวง่ายแล้วก็ใส่ได้หลายโอกาสด้วยครับ วันนี้นกหยิบมา match กับชุดโทนเข้มๆครับคลาสสิกสุดๆ มองไปที่แว่นครับแว่นนกจะไม่ได้ดำขนาดนั้น และจะมีสีชมพูหน่อยๆ เป็นกิมมิคเล็กๆ ที่ดูน่ารักครับ ไม่ดูดุเกินไป ที่นกเลือกทรงนี้มาเพราะแต่งได้หลากหลายสไตล์ครับ นกชอบแต่งตัวแนวคลาสสิก แว่นนี้ให้ความวินเทจ แต่สายสปอร์ตก็ใส่ได้นะ อ้อลืมบอกกรอบแว่นที่นกเลือกมาชื่อรุ่น Norman เลนส์ collab กับ Binko แล้วสวยขนาดนี้ราคาแค่4แบงค์เทาเท่านั้นนะ แสงแดดบ้านเรามันจ้ามากครับ เพราะงั้นแว่นกันแดดดีๆสักอัน นอกจากช่วยถนอมสายตาแล้วก็ยังได้ลุคด้วย ถ้าใส่แว่นดำแล้วใครล้อก็ยื่นแว่นนี้ให้ลองเลยครับ นอกจากจะเลิกล้อแล้วนกว่าไปซื้อตามด้วย
เท่ไปด้วยกันสนุกกับการแต่งตัวครับ